สวัสดีครับ ผมนายข้างหลังผมคือรถ ซี เอส ยู วี ขนาดใหญ่ทั้ง เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก ตัว Long Range และก็ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ตัว Standard ครับ วันนี้เราจะมาสรุปและก็มาท้าชิงกันครับว่าหลังจากครั้งที่แล้ว Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Long Range ขับได้ไกลที่สุดในการเส้นทางกรุงเทพเขาค้อแบตเหลือเยอะที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก Long Range จะล้มแชมป์ได้หรือไม่ และเราจะเทียบกับตัว Standard กับ เอ็ม จี Standard ตัว ไอ เอ็ม ซิก Standard เช่นกันว่าการกินไฟแบตเตอรี่เมื่อเทียบ เจ็ด เอ็กซ์ กับ ไอ เอ็ม ซิก ทั้ง Long Range ทั้ง Standard การกินไฟเหลือมากน้อยต่างกันแค่ไหน และจะสรุปผลภาพรวมในตารางเส้นทางเขาค้อในปีนี้กันครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วนะครับ ตัว Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Long Range เนี่ยถือว่าเป็นแชมป์ล้มตัว อี คิว เอส ห้าร้อย ไปแล้วครับ ไปถึงเขาค้อ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย แบตเตอรี่เหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็แบต หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาว แบตเท่าคันนี้เลย Long Range เท่ากันด้วย แต่ เอ็น อี ดี ซี ของ Zeekr ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ คันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าใช้งานจริงๆ ใช้งานแบบขับทั่วไปเลยเร่งแซงบ้าง แล้วก็ยืนพื้น หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย กินไฟจะต่างกับ Zeekr มากน้อยแค่ไหน แล้วก็แบตเตอรี่จะล้มแชมป์ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ได้หรือไม่ครับ ส่วนตัว Standard ก็ต้องไปลุ้นกันครับว่าเมื่อเทียบกับ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก Standard เนี่ย ตอนที่เราทดสอบเนี่ยแบตก็เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในตัว เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก Premium เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า Standard ระหว่าง เอ็ม จี กับ Zeekr เนี่ยคันไหนแบตจะเหลือเยอะมากน้อยกว่ากันแค่ไหนครับ แล้วก็สรุปผลภาพรวมตารางในปีนี้ คาดว่าในปีนี้เราคงจะไม่ได้ไปเส้นทางเขาค้อและก็เลยขอสรุป เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันว่าแบตเตอรี่คันไหนได้อันดับ top five คันไหนเหลือน้อยเหลือมากยังไง แล้วก็กินไฟคันไหนประหยัดที่สุดเท่าที่เราเคยทดสอบมา น่าเสียดายว่า TESLA ตัวใหม่ครับโมเดล สาม Long Range ที่เป็นขับหลังเนี่ยเรายังไม่ทดสอบเลยยังไม่รู้ว่ามันจะมาล้มแชมป์อะไรกินไฟอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในปีนี้ถ้าทัน เดี๋ยวเรามาแทรกอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ขอสรุปแค่นี้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะขับคู่กันไปเลยครับ ระหว่างสองคันนี้แล้วก็ไปลุ้นกันเมื่อถึงเขาค้อครับ และตอนนี้เราก็มาถึงเขาค้อเรียบร้อยครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มารีวิวตัวรถแบบเทียบอะไรกันขนาดนั้น จะมาสรุปแค่ตารางของเราเนี่ยอัปเดตล่าสุดมันจะมาล้มแชมป์ได้ไหมนะครับ ทั้งตัว Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Long Range แล้วก็ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก Long Range แล้วก็คันนี้คือตัว Standard ก็เทียบกับ เอ็ม จี ที่เราเคยขับมาเป็น Standard เหมือนกันทั้งคู่ครับ มาถึงตรงนี้ครับ แน่นอนว่า ไอ เอ็ม ซิก Long Range เนี่ยตอนแรกสเปคเคม เอ็น ดี ซี เขามากกว่านะแต่พอขับจริง สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรไม่แวะชาร์จ ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ มาถึงตรงนี้แบตเหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ในเรื่องของการกินไฟ สิบหกจุดสี่ กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เท่ากับว่าเทียบกับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Long Range ยังล้มแชมป์ไม่ได้ครับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ วิ่งได้ไกลกว่า แล้วก็ประหยัดกว่า Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Long Range มาถึงตรงนี้แบตเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ายังลงแชมป์ไม่ได้ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Long Range ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในตอนนี้ แต่ เอ็ม จี ถ้าเทียบกันก็อยู่ในประมาณอันดับ สาม ครับเรียกได้ว่าอยู่ใน top สาม ยังคงโอเคอยู่ และถ้าตัว Standard ล่ะ มาถึงตรงนี้นะครับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ตัว Standard มาถึงตรงนี้แบตเหลือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กินไฟเฉลี่ย สิบหกจุดสอง กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้วก็แบตเตอรี่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เหลือมากกว่าทาง เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ ตัวเริ่มต้นครับ ไอ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ ตัวเริ่มต้นเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กินไฟเฉลี่ยนะครับ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เท่ากับว่าเทียบกันทั้ง Long Range ทั้ง Standard Zeekr วิ่งได้ไกลกว่าเปอร์เซ็นต์เหลือเยอะกว่า แล้วก็ประหยัดไฟมากกว่า เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ ทั้ง Long Range ทั้งตัวเริ่มต้นไหนๆก็ขับมาเทียบกันนะครับ
ก็เมื่อ
ผมก็ขอพูดเรื่องของการขับขี่แบบคร่าวๆแล้วกันว่า สอง คันนี้ บุคลิกมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ เอาเรื่องของการเก็บเสียงก่อน เทียบ สอง คันนี้ต้องยอมรับว่า เอ็ม จี เก็บเสียงดีกว่าในเรื่องของเสียงใต้ท้องถนน แต่เสียงลมใกล้เคียงกัน แล้วผมลองวัดเดซิเบลตอนขับทั้งคู่ครับ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ ตอนขับประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบลประมาณ หกสิบ เดซิเบล ส่วน Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ขับความเร็วเท่ากันถนนเดียวกันข้างกัน เดซิเบลประมาณ หกสิบเอ็ด ต่างกันแค่หนึ่งเดซิเบลเท่านั้นก็ถือว่าไม่ได้ diff กันมากไม่ได้หนีกันเยอะมากครับในเรื่องของการเก็บเสียงเทียบเรื่องของการขับขี่ล่ะสองคันนี้เป็นคันที่ช่วงล่างธรรมดาเหมือนกันเป็น
มองสองคันนี้
coil spring เหมือนกัน แล้วก็เป็นปีกนกอลูมิเนียมเหมือนกันด้วย เรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า ไอ เอ็ม ซิกซ์ มันจะนิ่งกว่าแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอขับทางไกลแบบนี้ มันหนีกันไม่มากครับ ไอ เอ็ม ซิกซ์ นิ่งกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาขับทางไกลแบบนี้ขับเส้น cruising จากกรุงเทพมาเขาค้อครับ ถนนมันเรียบๆตรงๆยาวๆอย่างเงี้ยอาการรถไม่ได้หนีกันมาก เข้าโค้งใกล้เคียงกันแต่จุดที่แตกต่างหลักระหว่างสองคันนี้เลยคือเมื่อเจอคลื่นถนนหรือว่าเจอถนนที่มันปะผุเยอะๆมันไม่เรียบอะครับ ของ เจ็ด เอ็กซ์ จะมีอาการโคลงซ้ายขวามากกว่า เอ็ม จี จะนิ่งกว่าเนี่ยครับคือจุดต่างหลัก แต่ถ้าขับร้อยยาวขับร้อยยี่สิบยาวๆตรงๆ อาการไม่หนีกันหรือว่าโยกไวๆอาการไม่ได้หนีกันมาก แต่ถ้าเจอพื้นที่มันแบบขรุขระซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยอาจจะมีส่วนต่างครับ ผมว่า feeling การขับเนี่ยจะต่างกันชัดคือขับในเมืองในความเร็วต่ำความเร็วสูงไม่ได้หนีกันมาก ถือว่า setting ช่วงล่างมาอันดับต้นๆในคลาสทั้งคู่ครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของ เอ็ม จี แล้วก็ Zeekr เลยที่ช่วงล่างถือว่าเซตมาค่อนข้างดีระดับหนึ่งในการใช้งานทั่วไปรวมถึงการซิ่ง แต่ถ้ามองในแง่ของพวงมาลัยของ Zeekr จะเซตมาคมแล้วก็แม่นยำกว่าของ เอ็ม จี เล็กน้อยครับ แต่ เอ็ม จี ก็ได้เปรียบในเรื่องของการเลี้ยวสี่ล้อที่มันคล่องตัวกว่าในความเร็วต่ำ สองคันนี้ ดีทั้งคู่ เอกลักษณ์บุคลิกการขับขี่แตกต่างกัน เหมือนรถ BENZ กับ บี เอ็ม ที่ขับดีทั้งคู่แต่ BENZ เน้นความนุ่มนั่งสบาย บี เอ็ม เน้นความซิ่ง ผมว่าอันเนี้ยก็ใกล้เคียงกัน เอ็ม จี จะ feel คล้ายๆของ บี เอ็ม ที่เน้นซิ่งเน้นขับสนุกมั่นใจหน่อยแต่ Zeekr เน้นความนุ่มนวลนั่งสบายแบบ BENZ ที่มันแบบเออซิ่งหน่อยก็ได้แต่เน้นความนุ่มนั่งสบายเป็นหลักเนี่ยแหละผมว่าบุคลิกของแต่ละแบรนด์มันก็มีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันอันเนี้ยแล้วแต่ชอบครับ แล้วก็มาสรุปตารางกันสักหน่อยครับก่อนที่จะสิ้นปีนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะมีการ test รุ่นอื่นเพิ่มเติมไหมแต่ตอนนี้ตามตารางผมไม่มีแล้ว ก็เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าอนาคต ซี แอล เอ อี วี ที่วิ่งได้ไกล เจ็ดร้อย แปดร้อย เนี่ยมันจะทำได้จริงในไทยแค่ไหนครับ Tesla Model สาม Model Y รุ่นใหม่ๆที่มันเป็นตัว Long Range ขับหลังอย่างเงี้ยจะทำได้แค่ไหน หรือจะเป็นพวก ไอ เอ็กซ์ สาม จี แอล ซี มีอีกหลายรุ่นที่จะเข้ามาในไทยแล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องรอลุ้นกันไปครับ แต่ในปีเนี้ย เอาตัดตอนนี้ก่อนตอนที่ถ่ายคลิปอยู่นะครับ วิ่งได้ไกลที่สุดก็ยังคงเป็น Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ตัว Long Range ที่มาถึงตรงนี้แบตเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กินไฟ สิบหกจุดสอง ครับ แล้วก็อันดับสองนะครับที่ลากแชมป์มาตั้งแต่ผมทำคลิปแรกๆเลยก็คือ อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus ตัวนำเข้าที่ตอนนั้น เจ็ด ล้านอ่ะ ตอนนี้ สาม ล้านแล้ว ก็เนี่ย แบต หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวของเหมือนกันนะครับ ก็เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินไฟ สิบหกจุดหก อ่า ก็ถือว่าตัวเลขดี แล้วก็อันดับสามครับ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก Long Range มาแทน อี คิว เอส ห้าร้อย ที่เคยอยู่อันดับสาม แล้วก็จะแบตเหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ กินไฟ สิบหกจุดสี่ กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งร้อย กิโลเมตร อันดับสี่เป็น อี คิว เอส ห้าร้อย แบตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินไฟ สิบเก้า อันดับห้าเป็น Tesla Model สาม Long Range ครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ขับได้ไกล แบตเหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กินไฟ สิบสามจุดเก้า Tesla ยังคงเด่นเรื่องของการประหยัดพลังงานครับ แล้วก็ในเรื่องของอันดับต่อไปผมขึ้นตารางค้างไว้แล้วกันครับ เผื่อใครจะไปดูหรือว่าเข้าลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ให้ก็ได้ ผมรวมทุกรุ่นเลย สามสิบ กว่ารุ่นที่เคยทดสอบตั้งแต่ผมทำคลิปมาเทียบให้ดูเลยครับว่าเส้นทางเดียวกันคันไหนกินไฟมากน้อยครับ อันดับหกเดี๋ยวผมขออ่านนิดนึง อันดับหกเป็น Hyptec เอช ที ครับ อันดับเจ็ดเป็น Ora ศูนย์เจ็ด Long Range อันดับแปดเป็น Aion V แต่มีการสลับตำแหน่งกันนิดนึงครับ อันดับเก้าเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นโมเดลสามขับหลัง แต่พอเราทดสอบ เจ็ด เอ็กซ์ ตัว Standard กลายเป็นมาแทนแล้วครับ ก็อันดับเก้าเป็น เจ็ด เอ็กซ์ Standard แบตเหลือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Aion V อ่า ก็ถือว่าน่าสนใจครับ แล้วก็อันดับสิบก็จะเป็น Tesla Model สาม อาร์ ดับเบิลยู ดี อ่า Tesla Model สาม อาร์ ดับเบิลยู ดี เป็นอันดับสิบ แบตเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กินไฟ สิบเอ็ดจุดเจ็ด อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจในเรื่องของการประหยัดพลังงาน เดี๋ยวอันดับต่อไปผมใกล้ขึ้นตารางไปเรื่อยครับ ก็มีทั้ง เอ็ม จี Model Y นะครับผม Ora Volvo KIA แล้วก็ คิว แปด Aion ยู ที Volvo เอ็กซ์ สามสิบ Leapmotor Geely Zeekr X Good Cat ต่างๆ เดี๋ยวผมขึ้นไล่ตารางไปให้ ทุกรุ่นที่เราเคยทดสอบเส้นทางกรุงเทพเขาค้อทั้งหมดครับ ซึ่งตารางเขาค้อผมจะเทียบมีทั้งอิงว่าอันไหนแบตเหลือเยอะสุด แล้วก็อีกตารางนึงก็คืออิงว่าอันไหนประหยัดไฟมากที่สุดครับเดี๋ยวผมขึ้นตารางไว้ให้เหมือนเดิม ตอนนี้อันดับหนึ่งในเรื่องของความประหยัดไฟที่สุดก็ยังคงเป็น Tesla Model สาม อาร์ ดับเบิลยู ดี ครับ กินไฟแค่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งร้อย กิโลเมตร ส่วนอันดับสองเป็น Mini Cooper เอส อี ครับ ก็ สิบสามจุดสอง กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้วก็ Mini Aceman เอส อี สิบสามจุดห้า อันนี้ก็ถือว่ารถมันเล็กนะ เข้าใจได้ว่ามันกินไฟแล้วก็ประหยัดไฟน้อยนะครับ อันนี้ทำได้ดี แล้วก็อันดับสี่เป็น Tesla Model Y Juniper อยู่ในตัวเลข สิบสามจุดหก ครับ แล้วก็อันดับห้าเป็น Model สาม Long Range สิบสามจุดเก้า แล้วก็อันดับหกครับเป็น Tesla Model สาม Long Range สิบสี่จุดศูนย์ แล้วก็อันดับเจ็ดก็เป็น Tesla อีกครับ Model Y ขับหลัง สิบสี่จุดสาม เท่ากับว่า Top ห้า Top หก Tesla กินไปเกือบหมดเลยนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของ Tesla เขา แล้วก็ไล่ต่อมาก็จะเป็น เอ็ม จี เอช ไฟว์ Ora Good Cat เอ็ม จี สี่ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ แล้วก็ Aion ยู ที แล้วก็ไล่ไปโมเดลสามอีกครั้งหนึ่ง Performance นะครับ ก็เนี่ยคือ การจัดการพลังงานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวรถไซส์รถแล้วก็มอเตอร์มาต่างๆทำงานร่วมกันครับ พวกรถพวกไซส์ ซี เอส ยู วี พวกเนี้ย มันจะกินเฉลี่ยประมาณ สิบห้าสิบหก เป็นปกติครับ และยิ่งพวกรถ หกร้อยเจ็ดร้อย ม้าก็จะกินเกือบ ยี่สิบ อันนั้นก็เป็นปกติตามขนาดตัวรถ แต่ที่มันทำได้แตกต่างที่สุดก็คือพวก Tesla เนี่ยแหละ รถใหญ่แต่ประหยัดไฟก็คือเป็นจุดเด่นของเขาด้วยครับ ซึ่งมาตรฐานการทดสอบผมจะพยายามให้มันเท่ากันทุกคัน เส้นทางเดียวกันทุกคัน ขับเหมือนกันทุกคัน แอร์ ยี่สิบสอง ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นการขับเอง แบบเดียวกันน้ำหนักเท่ากัน คือพยายามปรับปัจจัยที่ผมควบคุมได้ให้มันเท่ากันครับ อากาศอาจจะมีเปลี่ยนแปลง diff บ้าง แต่ส่วนใหญ่ผมมาเขาค้อคือเหงื่อแตกทุกครั้ง ไม่ค่อยเจอหนาวนะครับ ก็พออ้างอิงได้ ประมาณนี้ ตารางแบบละเอียดผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ไปส่องกันได้ก็มากกว่า สี่สิบ รุ่นที่ผมตั้งใจทำมา สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้ ซึ่งตัวเลขที่ผมทดสอบเนี่ยพยายามใช้งานจริงขับ หนึ่งร้อยสิบ จริงๆ เร่งแซง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บ้างในบางจังหวะที่ต้องแซง มีรถติดบ้าง แต่ยืนพื้น หนึ่งร้อยสิบ เพื่อจะดูว่ากรุงเทพมาต่างจังหวัดเอาแบบทุกคนใช้งานเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่วิ่งได้จริงเท่าไหร่แบตเหลือเท่าไหร่ในการขับ สามร้อยสี่สิบ ยาวๆ แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งปั้นตัวเลขแบบผมไม่ต้องมานั่งว่าแบบเอ้ยขับ แปดสิบ นะถึงจะวิ่งได้ประมาณไกลๆ อันนั้นนะคือมันจะอิงผลใช้งานจริงยากครับ ผมเลยอยากทดสอบแบบนี้ให้ดูกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ เดี๋ยวเราก็จะขับกลับไปถึงกรุงเทพดูว่าใช้ Adaptive Cruise Control หรือว่า City Drive ในเมืองเนี่ยการกินไฟภาพรวมนั้นจะเป็นยังไงครับ และตอนนี้เราก็กลับจากเพชรบูรณ์เขาค้อมาถึงกรุงเทพนะครับ วันนี้ผม test ไปกลับทีเดียวเลย เพราะว่าจริงๆ คือมาให้เก็บ stat ของตัว รถทั้งสองคันนี่แหละครับว่าการกินไฟเป็นยังไงบ้าง Adaptive Cruise Control หรือว่าขับเองเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ขากลับช่วงแรกที่ใช้ Adaptive Cruise Control ยาวๆเนี่ย หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกันนะครับ ตัว ไอ เอ็ม ซิก ตัว Long Range นะครับ ก็กินไฟ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เท่ากับมากกว่าขับเองนะครับ ขับเองมัน สิบหกจุดสี่ อันนี้ สิบเจ็ดจุดสอง แล้วก็ทาง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ตัว Standard นะครับ ก็ขับเอง สิบหกจุดสอง เมื่อ Adaptive Cruise Control จากขับเอง สิบหกจุดสอง ใช้ Adaptive เป็น สิบหกจุดเจ็ด ครับ ก็ถือว่าส่วนต่างถือว่าน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับทาง เอ็ม จี ในรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าจัดการไฟในการใช้ Adaptive Cruise Control ดีกว่าตอน Beta ที่เราทดสอบตัว Long Range ด้วย และในช่วง City Drive การใช้งานความเร็วต่ำไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทาง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ตัว Standard กินไฟ สิบสองจุดแปด กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ส่วนทางด้าน ไอ เอ็ม ซิก Long Range นะครับ กินไฟ สิบสามจุดหก กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เท่ากับว่าคิดในภาพรวมเฉลี่ยทั้งหมดเลย เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก กินไฟมากกว่าทาง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ในหลายๆการทดสอบครับ ก็ถือว่าอ่ะอาจจะด้วยขนาดตัวรถใหญ่กว่า แต่ถ้ามองในแง่ของ ตัวล้อ เอ็ม จี มีความทึบมากกว่า แต่ เอ็ม จี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ Zeekr ล้อ สิบเก้า แต่ล้อ Zeekr มีหน้ากว้าง สองหกห้า เอ็ม จี หน้ากว้าง สองสามห้า แต่ด้านหลังเป็น สองห้าห้า ก็เนี่ยก็ถือว่ามีความ diff ต่างกันเล็กน้อย ถ้ามองเทียบน้ำหนักเทียบขนาดหรือว่าเทียบขนาดยางเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีปัจจัยสำคัญมากนะ อยู่ที่การจัดการพลังงาน การจัดการมอเตอร์ของแต่ละคันกันไปครับ ส่วนรุ่นอื่นยังไงก็เดี๋ยวเราจะขึ้นตารางไว้ระหว่างที่ผมพูดไปเนี่ยก็จะดูครับว่าเมื่อเทียบกับคันอื่นนั้น การกินไฟภาพรวม City Drive ขับเอง Adaptive Cruise Control แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ คลิปนี้สั้นๆ ตอนแรกเนี่ยคือกะจะไม่ได้ถ่ายเทียบอะไรกันขนาดนั้นก็เลย มาสรุปภาพรวมกราฟการกินไฟอัตราสิ้นเปลืองและก็เปอร์เซ็นต์แบตในทริปเส้นทางเขาค้อไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ระหว่าง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ และก็ ไอ เอ็ม ซิก ทั้งตัว Long Range ตัว Standard ทั้ง สอง รุ่นนี้แล้วก็คู่แข่งรุ่นอื่น รวมถึง Tesla ด้วยเช่นเดียวกันครับ ยังไงถ้ามีโอกาสในปีนี้ถ้าทัน Tesla Model สาม Long Range ขับหลังก็อาจจะได้ทดสอบอีกครั้งหนึ่งยังไงก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ ในคลิปนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณทั้ง Zeekr ทั้ง เอ็ม จี ที่ส่งรถให้เรามาทดสอบ มาเก็บ stat ของตัวเส้นทางเขาค้อประมาณนี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ